เอ๋
จีบใครดีวะ
ใครยังไม่กดอีกแล้ว
เรา
เขียนได้เลยนะ
แกะ
Power of the Dark Side ใช่ไหม
เฮ้ยฝนตก
ตัดคลิปย่างอุ้ยฝนตกดีดีดี
ว้าวแจ๋วฝนตกไอ้
ไหว
นี่อย่างถ้าเจ้าผิงอ่ะ
เหี้ย
เออแล้วบ้านเชฟอยู่ตรงไหนวะคุณโอ
ไอ้
ไม่
รู้เหรอ
บ้าน
นะ
ไอ้สัตว์บ้านตัวเองยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
มึงอ่ะ
ที่ไปนอน
บ้านมึง
สวัสดี
ที่
แท้
ไป
ไปนอนในบ้านใครก็ไม่รู้ใช่ไหม
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
เออ
ใครมีไม้อีก9 อันไหมอ่ะอยากทำกล่อง
เป็นไงล่ะซบมันลึกลับกว่าฟาร์มที่แล้วใช่ไหมล่ะ
แม่งยิ่งเป็นฟ้าเอ้ยยิ่งเป็นโซโลอยู่
งั้นตัดเอาแถวนี้เลยละกัน
เฮ้ยแบบนี้เดินเดินง่ายสบายเรายังรู้ทางเลย
<laughs> กดตัว M ดู minimap ได้แต่ฟาร์มตัวเองดูไม่ได้
ใครก็ได้
อุ้ยขอบคุณ
บริจาคใต้หน่อย
เฮ้
อะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ให้หมดเลยเดี๋ยวพี่เก็บให้อ่ะพี่ให้หมดเลยพี่ให้ทั้งหมดเลยพี่มีเลยอ่ะ
ไม่รู้ทำนะ ขาด ขาดอันนึงขอบคุณครับ
เอาไปเลย
อุ้ยทำเป็นร้อยเลย
ขาดอะไรวะ สองคนนั้นเขามีอะไรกันวะเสกของอะไรกันวะเนี่ย
เอาไปเลยมี 70 กูไม่ได้เสกเขาตัดไม้ลงหัวกูพอดี
ไม่ไม่ กล่อง
<laughs> กูโดนหมดเลยที่เขาตัดอ่ะ
ๆไม่ไม่
ใครเอากล่องไหมมีกล่องมาขาย
เชฟเอาเชฟเอา
นี่เอาหินมาแลกสิ
ไม่มี
<laughs>
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนหัวเขียวห
โอ้
ัวเขียวนี่คุณเกียวแล้วเนาะ
อยู่หน้าบ้านอ่ะ อยู่บ้านสักหลังแถวนี้
player เองครับ player ตัวเอง player เอง
แล้วคุณซีอยู่ไหนอะ
กระท่อม
อยู่ทางซ้าย
กระท่อม กระท่อมหน้าถ้ำอ่ะ
เหี้ย
กระท่อมหน้าถ้ำ
เอ้ย
แล้วทำไม่
ทางซ้ายอ่ะ ข้างบนบ้านมึงอ่ะ
ทำอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
บนบ้านเองอ่ะ
ไอ เหมืองยังไม่เปิดเนาะ
นะ
เดินขึ้นมาเด็
ยัง
ไม่ได้เล่นนานลืม
เดินขึ้นมาดิอยู่ไหนตุ๊นี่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 
กำลังไปกำลังไป
นี่นี่ทางนี้นี่นี่นี่ข้างๆนี่ข้างๆนี่เออนี่นี่
มา
เฮ้ยอยู่ข้างบ้านคุณซี สุดยอด
ไออา
เอาไปเอาหินไป
น้องวิน
โหก้อนเดียวขอบคุณนะมีน้ำใจมากเลย
น้องวินวินน้องวิน
โอ้ก็ขอหินไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไอเดี๋ยวใส่ให้ในกล่องเอาหินทิ้งไว้ในกล่องให้
เฮ้ยทำกล่องต้องใช้50ไม้แล้วเว้ยของเองเหรอ
อ่าใส่ แต่ในกล่องแล้ว ขอกล่องใหม่
อืม อ่ะเอาเปิดหีบ
ต้นไม้ตัดให้หมดเลยนะ
โอเคขอบคุณครับ
น้องวินสวัสดีครับ
ใส่หินให้ในกล่องแล้วนะ
สวัสดีครับ
โอเค สักพักหินหาย
เดี๋ยวต้องฝึกตัดคลิป10 นาทีแล้วแหละซุป
ความน่ากลัวมากเลย
นะฮะ
ฮะอะไรเหรอพี่ก็หินไง
ของหีบแม่งน่า
หิน
หินไง
กลัวมากเลยอะ
โอ้
หิน
หินเออ
โห
เฮ้ย
หินเนี่ย
บ้า
อะไร
ตอนแรกหนูก็
บอ
เออ
ไม่คิดอะไรหรอกจนกระทั่งพี่ขาบอกว่าอ๋อเป็นคนแบบนี้
เออไง ไม่ ไม่มีคนอยู่ชั้นนอนตอนก่อนเปิดคลิปอะ
แล้วคนพูดไม่ใช่ผู้ชายเลยนะผู้หญิง
ใช่
ใครเขาต้องอะไรอะทำไมวะ
<chuckles>
เอ้ยลืมไปเพียวเป็นผู้ชายนี่หว่า
อ้าวพี่เคียวเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ใช่
นี่ไม่รู้มาก่อนเลย
ใช้โปรแกรมแปลงเสียงมาใช้โปรแกรมแปลงเสียงมา
The fuck
สี่เก้า
อ๋อเป็น
เออ
ไม่เชื่อหรอก
แปลงโปรแกรมแปลงที่เนียนมาก
เก้า
ใช่ไหมใช่ไหม
เก้าตัว
ใช่
ใครบ่นเลยวะเมื่อกี้
นะ
จีบใครดี
ไม่รู้ คำนวณอะไรอยู่หรือเปล่าคำนวณ
คำนวณอะไรวะ
อ้าวหาย เฮ้ยแค่9ตัวจะครบแล้วเนี่ยอยู่ไหนวะ
ใครขาดอะไรมาหยิบกล่องส่วนรวมหน้าบ้านได้นะ
ว้าว
มีหินมีไม้
วิมี
โอ้ยได้เลย
มีหญ้า
บ้านหมาด้วย
ส่วนรวมชอบเลย
9 ตัว
บ้านหมาน้อย
เฮ้ย
สรุปจะเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวกันขอผลโหวตด้วยครับ
แมวแมวแมว
เฮ้ยทำไมวิสากูกลับเป็นปกติอะ
แมวแมวแมว
เอ้ย
มันอยู่ที่ว่าตอนมึงสร้าง
บ้านะ
ลืมเลือกสีแมวอ่ะ
อ่ะมึงสร้างอะไรมา โอเคเลือกแมวมาโอเค
ไม่ลืมเลือกสีแมวมาหมาก็ไม่ได้เลือกเอ้ย
อ๋อ
ไม่เป็นไรมึงเลือก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยกับพ่อมดเอา
เลือกอะไรมา
อ๋อไปจีบพ่อมดเอา
ทำไมวิสากูมันกลับเป็นปกติกันนะแปลกเว้ย
ใช่เดี๋ยวต้องไปจีบพ่อมดเป็น quest หลักแล้ว
เองเลือกอะไร
เดี๋ยวไม่ใช่
อ๋อ
มาเลย
Stardew Valley ทุย Stardew Valley เนี่ยผู้หญิงทุกคนต้องจีบพ่อมดหมดเลยใช่ไหม เปลี่ยนหน้าตา
อ่ะใช่ศัลยกรรมใช่
ศัลยกรรมเล่น
ศัลยกรรมเป็นว่าเล่น
เอาต้อยเลือกอะไรมาหมา
อะไรนะ
แม่งแมวเซิร์ฟเก่าแมวเปลี่ยนสีทุกวันเลย
อืม
<laughs>
แมว PMG ไงพี่แมว JPEG
แมว RGB ไง
เออแมว RGB
ใครเขาเปลี่ยนเยอะแยะว่าบ่อยๆเออ
มีอยู่คนเดียวแหละ
ใคร
โอ้โฮไอ้คนที่ถามอะ
คนที่รู้ว่าคุณก็เอ้ยขดอะไรวะเนี่ยลิ้นพัน
ลิ้นพันก็รู้ว่าใคร
ใช่
ลิ้นมันพัน
ลิ้นพันแหละ คนที่ใครก็รู้ว่าคุณนะ
เนี่ยตอนแรกอ่ะเรากะจะแบบเข้ามาเพื่อจะทุบบ้านอย่างเดียวเลยเว้ยเลยแบบมาสภาพหัวเขียว
แต่เนาะ
ไม่ค่อยจะแค้นเท่าไหร่พี่แม่ทุกบ้านอย่างเดียวเลย
ฮะ
ไอ้ของเต็มอ่ะ
เอ้ยเออออกไปเออ
มิกซี่ปลูกเลย
เอาไม้มาใส่เอาไม้มาใส่ หมดแล้วอ่ะ
ไอ้บ้านอาบิเกลอยู่ตรงไหนของโลกนะ
แม่พีแอร์
ร้านปีแอร์พี่
แต่ฝนตกนะ
กดซุปกดตัว
แหม
M ดูอะรูปดูรูปหน้าอาบิเกลก็ได้ซุป
ห้องพีแอร์
ถ้าหน้า
มินิ
อาบิเกลเป็นไงวะกับ
อ่ะ
หัวเขียวเอ้ยมะม่วง
บาร์บีคิว
อาบิเกล
เอ้ยอยากไปเช็คไอ้นั่นอะของโรบินคุง เดี๋ยวไปดูก่อน
พรุ่งนี้แดดจ้านะจ๊ะ นะจ๊ะ ไป
นะจ๊ะ
อะไร กูอยู่ของกูดีๆวิ่งปกติ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยงน้องม้าแล้วเราจะปลูกม้า
อ่ะ ไวจังอ่ะ
เอาเลยเหรอ
เอ้ยไม่ไม่ไม่ดูก่อนดูของ
สวัสดีเซบาสเตีย
จะ
วางแผน
เขาจะเสกแล้วเหรอ
มา มาถึง
เขาจะ
ไม
3 วันมีม้า
เปิด
่
เลย
เราปลูกรังม้าได้
โคตรเท่
จะปลูกรางม้าไงเดี๋ยวดูก่อนว่าต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะไป
ไม่เอา
จีบใครดีรอบนี้จีบใครดี
หาตังค์ อุ้ยทำไมบ้านมารุเป็นอย่างนี้อ่ะ
ฮะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
เป็นยังไง
อุ้ย หามันดูกว้างขึ้น
ไม่เออมันเพราะแมป นะ
พี่ทำไมมาทำหัวเขียวเหมือนกันเลยอ่ะ
ใจตรงกันอะไรวะ
เห็นที่แรกก็นึกว่าเพียวไง
ใจตรงกันน่ะเออแบบตรงนี้แหละ
อ่า
โอเค
อ้าวนอนแล้ว
ไม่
อุ้ยใช้
เฮ้ยเฮีย
พลังงานหมด
ฮาร์ดวูดเหรอ
คนนอนเร็วยังว่า
พลังงานหมดโว้ย
อนามัย
ฮาร์ดวูด
ไปไหนอ่ะ
อนามัยเฮียอะไรพลังงานหมดไอ้สัส
ไอรอนบาร์
เอาเลย
ไม่รู้อ๋อพลังงานหมด
พี่ไม่ต้องกดนอนก็ได้พี่แค่ไปอยู่ตรงเตียงแล้วก็กดว่าไม่ต้องนอนอ่ะมันก็ฟื้นเหมือนกันนะพลังงานอ่ะ
ไอรอนบาร์
ขี้เกียจ
ค่าอัปเกรดบ้านเท่าไหร่ 10,000 กับไม้ 45ต้น
เฮ้ย ไป ตีถังขยะโด
เอาปะ
400
พร้อมกันไหม
ไอ้เหี้ยกูต้องคอยตรวจเช็คทุกคนใช่ไหมเนี่ยไม่ให้โปร
เอาปะ เอาปะ
เอาเลยของผมมี
เหมือนเช็ค
ทำไม่ได้หรอก
ให้เช็คเต็มที่เลย
ต้องมาคอยเช็คในบ้าน เช็คทุกซอกทุกมุม
อาบิเกล
ต้องหาวิธีหาไม่ได้ต้อย
อาบิเกลอยู่ไหน
ไอ้นี่ก็หาตัวขิงฝ่าย
เอ้าเซบาสเตียนไม่อยู่เหรอเซบาสเตียน
อาบิเกล เอาจริงๆนะ
ไม่อยู่
ไปไหน
ซุปเอาเมาส์ไปชี้อ่ะมันก็มีบอกนะว่าอาบิเกลอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อไอ้นั่น
มันก็มีชื่ออาบิเกลอยู่
เซบาสเตียนอยู่ทะเล
วิเกลอยู่ร้านซาลูนตอนนี้
โอ้ทะเลแสนงาม
เออไปเดินหาคนดีกว่า
โอเค
ไม่คิดจะซื้ออะไรมาปลูกกันนะ
ไปแล้ว ไม่
มีคนซื้อแล้วนี่
สรร
ไม่
สรรหาแต่อาบิเกลตอนเนี้ย
ไอบิเกลอยู่ร้านซาลูนเลย
โอเคครับผมเฮ้ยสุดยอดเลยคนนี้พึ่งได้ตลอด
จะไปหา
<laughs>
อยากได้ไอ้นั่นอะ
เฮ้ย
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเป็ดตกปลาไอ้นั่นอะ
พี่เหรอ ไอ้ที่เป็นกรงตกปลาปะ
ไม่ใช่หนูไม่ทำแล้วเบื่อแล้ว <laughs> เดี๋ยวแม่งก็ลอยติดหัวอีก
อาบิเกล อาบิเกลชอบกินอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า
แร่แร่สีม่วงไง
เฮ้ยทำไมมีสองแยกอะ
อ่ากินแร่เป็นอาหาร
ฮะ
ใช่มีสองแยก
ใช่ฟังไม่ผิดหรอก
ไอ้ข้างล่างอะ
มาแยกขวามาแยกขวา
มันแดกแร่เป็นอาหารน่ะ
เฮ้ย
อาบิเกลชอบแร่
พี่โอกูเจอคนที่เขาทิ้งเรื่อง Toy Story มาอยู่นี่แล้วอะ
แล่เนื้อคนกิน
ทำไมวะ
แอดดี้ไงเด็กที่อยู่ภาคแรกแอดดี้อะแม่งหนีจาก
เฮีย ฉันไม่อยากเล่นจะตายแล้วบูดี
เอาหนีมาทำฟาร์มอะ
ใช่เขาทิ้งจากการเล่นของเล่นมาทำฟาร์มที่นี่แล้วมาอยู่ที่นี่ไง
อ้าว มันเดินไปไหนอะ
ว่าไงแอดดี้
ซอยนี้พี่ซอยหินซอยหิน ซอยหินซอยหิน
ไปมึงจะทำอะไรไป
<chuckles> เปล่าไม่เป็นไร
ไปจีบใครบ้างเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้
ผมโซเฟียอยู่แล้ว
จีบอาบิเกลครับ
ผม
อ้าวลุง
เอ้า
โซเฟีย
วิลลี่คุยกันหน่อย
อยู่ไหนแล้วอะ
กูต้องรอปลูกหาของมาปลูกอะไรครับ
เฮ้ยเลอานานๆทีจะเจอ
อ่ะหอย
มันเดินรู้ชายหาดได้นะ
เฮ้ย
ไปหาโซเฟีย
ชิบหายพี่ต้อยพี่ไม่ใส่มอดของขวัญมันหรือ
ไหนวะ
ของขวัญอะไรอ่ะ
ไม่ได้ใส่
ไอ้ที่มันดูว่า
ไม่ได้ใส่
ไอ้นั่นมันชอบอะไรบ้าง
มันเกิด
ไม่ได้ใส่
NPC ชอบอะไรบ้างเออ
ไม่ได้ใส่ใส่
ไม่ได้
ไม่ได้ใส่
เองเลย
ทาย
เอา
ตอบไปเนี่ย
ไม่ได้ใส่
เดี๋ยวกู ใส่เองก็ได้วะ
<laughs> เออไปเองเลยเดี๋ยวกู
อืม
เออใส่เองเลยนักเลงพอ
ไม่รู้โว้ย
โซเฟียชอบวาย
ต้องใช้ไม้เท่าไหร่ในการซ่อม
คือกูเริ่มหามอดใหม่หมดเลยมึงเข้าใจบ่
บัว
อ่าทีนี้เราก็จะมีอยู่47บล็อก
เฮ้ยลุงคนนี้ไม่เคยเห็นหน้ามา
ฮะ
47เลย
ก่อน
ไป
เหรอ
28มอดใช่ไหมตอนนี้ก็มี 29แล้ว
ก็มันเป็นตัวละครใหม่ไง
เรามี 42
อุ้ย แยกนี้คืออะไรอ่ะ
แยกลังเล
เฮ้ย เฮ้ยหลงทางช่วยด้วย
อยู่ไหนแล้วนั่นน่ะ
เอออยู่บ้านใครก็ไม่รู้
คนกล้าเนาะ
มีไรองุ่นไหม
มันเขียนว่าบูมูล
อ่าใช่แล้วล่ะไรองุ่นบ้านโซเฟียบ้านตัว
วายหยาด
บ้านโซเฟียใช่
ละครใหม่ ใช่บ้านเมียไปมัน
บูมูล
ในอนาคตอะนะ
เฮ้ย อุ้ยแม่สาวคนนี้น่ารักจัง
ใช่
อยู่ไหนวะอ๋อถ้าอยู่บ้านละ ก็เป็นสาย
มีจักรเย็บผ้าด้วยอ่ะ
คอสเพลย์นะ
ใช่สายคอสเพลย์
เอ้ยซื้อสปริงเกอร์ได้ด้วยอ่ะ
ใช่แต่ไม่มีตังค์
ใช่
เฮ้ย
ใช่ใช่
พี่
ใช่ใช่
พี่
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรนะ
<laughs>
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออไอ้เอาเว้ยเออเฮ้ยเฮ้ยอด
เฮ้ย
เฮ้ยนี่กูไม่ได้เอามดมาจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ยกูไม่ได้เอามาจริงๆกูไม่ได้เอามดมา
เฮ้ยทำอะไรกัน
เรียบร้อย
จริงๆกดไอไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่ของจริงเลยตกใจเลยเมื่อกี้
อยากค้นห้องอ่ะ <laughs>
อ๋ออันนี้บ้านตัวเอง
นะครับโอ้ยครบ
โชว์ของโชว์ของ
ไม่เห็น
ยังไม่ได้ให้ใครเลย
ลืมลงจริงๆว่ะต่อย ต่อย
ลงอะไร
ต่อยกูลืมลงมอดใส่ของว่ะต่อย
พี่ถ้าหนูไปทางซ้ายอีกอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะลงไหม
มันก็จะเป็นทางอ่ะ
มันเชื่องไหมอ่ะ
เป็นทางที่ไปเอาขวานของโรบินอ่ะ
แนวขวาของโรบินเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไปไหน
ตกใจ
อันนี้บ้านของลุง
ตกใจ <laughs> นี่ไหน
บ้านของลุง
อ้าวร้านค้าปิดแล้วอ่ะ
ปิดละมั้ง แล้วจะไปบ้านวิสาทยังไงแล้วเนี่ย
<laughs> มาทางนี้บาริสา
ลองเลี้ยวเข้าไปครับซอยข้างล่างบ้านวิสาทดูดิ
ทำไมวิสัยกูกลายเป็นผู้ชายวะเนี่ย what the fuck กูใครจะไปแปลงเพศเป็นช่าง
โอ้ยตกใจ
โทษ
<laughs> กูช่องไปแปลงเพศทุกคนเป็นผู้หญิงให้หมด
อีกทีโบย
ไม่วิสาอยู่ข้างบนนี้อ่ะ
เหมืองเปิดพรุ่งนี้ป้าไป
น่าจะใช่ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนเดี๋ยวลองไปดู
วันที่สี่
น่าจะเป็นบ้านของหัวส้มๆละ
มาแล้วสอง
กูต้องหาของต้องหาไฟวิสโตน
อีกทางวะขึ้นมาขึ้นมา
จำนวนมหาศาล
<laughs>
<laughs> โรบิน
ชอบความพาโลกเราประจนภัยคือยิ่งใหญ่
เราก็โซโล่อะเราบอกเลย
อ๋อนี่ไงต้นไม้น้องแจ๊สจำได้จำได้
หัวเขียวด้วย อันนี้ รถหมู
เตอร์
ไหนโอเคทางเดิม
นั่นแม่นายเหรอ
เออ
วิกเตอร์
<laughs> โอลิเวีย
ได้ยินเสียงคนตกปลา
จีบโอลิเวียอุ้ย
เฮ้ย
อะ
เราเก็บไม่ได้นะ
อ้าวอยากได้อ่ะ
ปิดแหละโอ้เปิดไม่ได้อะ
อันล็อก
เออ
ไม่เราต้องสนิทกับเขาก่อนใช่ไหม
กด spacebar
ว้าย
เอ้ย
ได้ปะ
ต้องไป
ต้อง
เหี้ยปลา
เปิดบ้าน
ไป
ดีดเหี้ยอะไรวะ
กลางก่อน
เจอจูโมจูนิโม
ใช่เก็บเอา
แล้วถ้าสมมติว่าเราจีบโจจ้าเราจะได้เจอวิสานไหม
ไม่รู้แฮะ จีบยังไงวะเอาให้บ้านเราเป็น
อ้าวไอ้เหี้ย
เพราะว่า
กูติดเกมอะไรมาเนี่ยกด spacebar ดึงเบ็ดเนี่ย
เฮ้ย
อ่า
ไป
ปลามันดีดคือเป็นปลามันดีดเป็นม้าเลยพี่ต้อย
ปัญญาเปล่า
ติ่งฟันว่ะ
จริงอ่ะ
ปลามันดีดมากเลย
มาบ้านเราแล้ว
ปลามันดีดสู้ฟันใช่ไหม
ตัดไม้ทำลายป่าดีกว่า
มันดีด
เนี่ยเมื่อกี้แฟรี่มา
เอ้ย
สู้
บ้านนี้ไม่ใช่เหรอวะ
มันสู้ฟัน
บ้านใครอ่ะ
ตอนที่แฟรี่มามันมาบ้านนี้พักตึงหน้าบ้านต่อยต้นไม้โต
เหรอ
เฮ้ยโอ้สาหร่ายฟัก
โอ้
ไม่เห็นมันดีดตรงไหนเลยไป
ที่เจอเฮ้ยตัวนั้นมันไม่ค่อยดีดต้องอีกตัวนึง
ตี ใครไม่ใส่เสื้อวะ
ปลาไหล
มีคนถอดเสื้ออยู่ปะ
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลในนี้มันมีปลาไหลด้วยเหรอ
ไว้เออน่าจะมีมั้งไม่
มึง
มี
ปลาไหลก็
ไม่มี
มี
ถอดเสื้อ
แคทฟิชอะ
ปลาไหลมันอยู่
เดินปะ
สองตัว
ทะเล
มี
ฮะ
มีปลาไหลลาวาปลาไหล
มีคนถอดเสื้อเดินปะ
อันนั้นในเมืองเว้ย
เตอร์แม่งโกรธแค้นมันมากเลย
เฮ้ยไม่ได้โกรธแกแล้วไม่เล่นแล้ว
อะ เก็บไว้นะเอาไว้คาบบ่อน้ำเลี้ยงปลา
มึง
แล้วบ้านเรา
ไป
มีใครถอด
อยู่ไหน
ได้
เสื้อด้วยเหรอ
เนี่ย
โอเคเห็นแล้ว
นอนละกันพลังงานหมดแล้ว
ไม่เห็นไม่ มีเสื้อ
ว่า
รู้สึกเหนื่อยล้า ไปนอนบ้านคุณโอต่อดีป่ะไม่เอานอนเอ๊ะชิบหายนี่ก็บ้านคุณโอนี่หว่า
ใจเกเรอะเราอะ
เอ๊ะนี่บ้านเชฟโอเค ทำสัญลักษณ์ไปเรียบร้อยแล้ว
อะไรอะขี่ทิ้งไว้เหรอ
อืมอยาก ทำเกษตรกรรมบ้างอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวก่
<laughs>
น
เฮ้ยผิดทาง เที่ยงคืนแล้วไปเที่ยงคืนแล้ว
นี่คือแล้วไอ้ตวง
ขายปลาก่อน
นี่แดดสดใส
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
ไม่เปล่า
อย่านะอย่าดีอย่างงี้ไอ้สัส เรียบร้อย
นี่ไม่ได้เล่นนานแม่งกดมอโต้ถูเรืองมากเลย
โอ้โห
ไม่ได้เลยตอนนี้ไม่ได้สาหร่าย
เฮ้ยอย่าขายสาหร่ายนะ
ไม่ขายขายแต่ปลา
ขายแล้ว
เอาไว้
เดี๋ยวต้องมาลง
เนี่ย
mod
เอา
ชอบ
เพิ่มหลายอย่างเลยนะ
สาหร่ายไปทำอะไรเหรอ
ครับบ่อปลาเลี้ยงปลาได้
เดี๋ยวจะลง mod เพิ่มสัก2-3อย่างแล้วกัน
เดี๋ยวออกเกมแป๊บนึงนะแต่บอสเสกของ
มอดอะไร
mod ขาตัวละครไม่แยก mod ดูราคาของ mod เช็ควันเกิดตัวละครประมาณนั้นมั้ง เท่าที่คิดออก
เซิร์ฟ
เอ๊ะมันจุดเหรอ
ม
แล้วก็ mod ดูไอ้
ี
status เราด้วยว่าเราต้องตีอะไรมันจะ level up อะไรเงี้ย
เซิร์ฟกูจะระเบิด
อ๋อ
มีวิธีเพาะปลูก
ไหมเนี่ย
มันเป็นของผมเองมันแค่ใช้ดูของผมคนเดียว
ไม่ระเบิดอยู่ที่คน
มีคนเสกของอ่ะ
ผมไม่เสกผมไม่มีของไม่มีอะไรเสกเลยผมลบทุกอย่างแล้วก็ใส่ทุกอย่างเข้าไปหมดเลย
แต่เป็นกูอ่ะคนที่สองมาเนี่ย แล้วกูไปลงอ่ะเชื่อเมื่อกี้ใจหายเลยกดไอแล้วไม่
ของพี่อะ
อ่าเราจะหาเมล็ดฟักทองได้ที่ไหนเอ่ย
ขึ้นอะไรอ่ะ ไม่รู้
ทำกินนะ
ฤดู ฤดูไอเนี่ยใบไม้ร่วง
อ่าฮะ
มันจะเป็นพริกไงลูก
ผมสาบานต่อหน้าไฟไม่ใช่ว่าผมไม่มีที่เสกของไว้พี่
หน้าไฟ หน้าไฟใครไฟใต้อะ
ไฟกูเนี่ย
อ๋อไฟมึง
เฮ้ยตี 1แล้วไอ้เหี้ยเจ็ดแม่ใครยังไม่นอนวะอย่าสัตว์
มึงไงมึงไม่นอนกูรู้
นอนอยู่เนี่ย